โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาทำการรีวิวตัวฟรีของบาดัก Giant Form นั่นเองนะครับบาดัก Giant นะครับเกตเอนั่นเองนะเป็นตัวฟรีที่ผมทำคลิปไปแล้วเมื่อวานนี้ เป็นการทำคลิปเล่นด่าน เอเรียของมันด้วย แล้วก็เป็นการสอนวิธีฟาร์มตัวมันเองด้วยว่าว่าฟาร์มยังไงนะครับมันต้องทำกี่ตัวบ้างอะไรยังไงก็สามารถไปดูคลิปที่แล้วได้เลยนะครับก็นี้มาอันนี้ผมทำแบบเรียบร้อยแล้วนะครับอัพกระดาษร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส เอ สี่สิบห้าเรียบร้อยตรงนี้นะครับนะก็ไปอย่าให้เสียเวลา ก็แต่เดิมเนี่ยบาดักนี่คือเป็นตัวฟรีที่มีมานานแล้วนะครับมีตั้งแต่ขั้น R เลยก็ว่าได้ตัวนี้นะมีมาตั้งแต่เกรด R มันจะเหมือนกับไอ้นั่นน่ะเหมือนกับไอตัวฟรีของโกคูซูเปอร์ไซย่าที่อยู่ในภาคของมูวี่ท่านบิวอะนะเออนั่นแหละอันนั้นก็คือเริ่มจากเกรด R เหมือนกันแต่ว่ามันทำการรีด่านใหม่เป็นการรีเมคด่านใหม่นะครับทำให้ไอ้ร่างต้นร่าง R มันเนี่ยเป็นการ์ดที่หายากในเกมไปเลยเพราะว่าเราจะไม่สามารถหาได้แล้วในเกมนี้อีกต่อไปนะครับไอ้การนี้ก็เช่นกันนะบาดักเนี่ยแต่แรกเนี่ยมันเป็นขั้น R ขั้นนี้นะครับเป็นตัวฟรีขั้น R ตัวนี้นี่แหละคือการ์ดดั้งเดิมของมันนะครับแต่พออัปเดตด่านมาใหม่ทำการรีเมคด่านใหม่เนี่ยมันจะเป็นขั้นนี้ที่มาแต่แรกเลยก็คือขั้น เอส อาร์ อันนี้คือขั้นแรกที่เราจะได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นขั้นนี้เลยขั้น R ซึ่งถามว่าผมทันไหมผมทันแต่ผมไม่ได้ฟาร์มเก็บไว้สะสมไงสมัยนั้นผมไม่ได้คิดอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ไงเออไอตัวละครของโกคูโกคูก็อตก็เหมือนกันไอ้นั่นก็คือควรทำฟาร์มเก็บไว้ขั้น R นะแต่ว่าไม่ได้ทำเก็บไว้ก็เสียดายแย่อันนี้มันของ rare ไปเลยตรงนี้นะครับเสียดายมากนั่นแหละนะก็เป็นตัวละครที่มีขั้นการเปลี่ยนร่างมาหลายขั้นใช้ได้ตั้งแต่ขั้น R ถึงขั้น ที ยู อาร์ EZA นะครับนะแล้วก็คงเป็นได้แค่นี้ไม่น่าเป็น แอล อาร์ แล้วนะครับอืมก็สำหรับผู้นำของบาดา EZA ตัวนี้นะครับผู้นำมันจะนำให้กับ Giant Form นะครับทีมพลังลิงยักษ์นะฮะไม่ใช่พลังลิงยักษ์ดิเป็นทีมลิงยักษ์เออมันจะมีความคล้ายคลึงของทีมพลังลิงยักษ์อยู่มันจะเป็น Great Ape ใช่ไหม Great Ape Power อันนี้คือพลังลิงยักษ์แต่ว่า Giant Form ก็คือร่างลิงยักษ์เออแม่งมีความคล้ายคลึงกันนะฮะเพราะว่าไอ้แคท Great Ape Power นี่คือมันจะเป็นแคทของพวกร่างสี่ด้วยตรงนี้คือนั่นแหละเป็นพวกโกเจต้าสี่โกคูสี่ว่านไปซึ่งจะไม่ซ้ำกับพวกนี้นะครับอันนี้คือพวกพวกของร่างลิงยักษ์ทั้งหลายแหละนี่แหละนะซึ่ง <laughs> มันไม่ใช่ร่างลิงยักษ์อะมันคือร่างตัวใหญ่อะเข้าใจไหมมันคือตัวละครเปลี่ยนร่างอะเพราะว่าผมเพิ่งเลื่อนผมเพิ่งเลื่อนมาเห็นไอ้นี่เพิ่งเลื่อนมาเห็นรีบีแอน <laughs> จะบอกว่ารีบีแอนเป็นลิงยักษ์ก็ไม่ใช่ใช่ไหมแม่งคือตัวละครที่เปลี่ยนร่างเป็นร่างยักษ์ได้เฉยอันนี้คือมันตัวละครของทีม Giant Form จริงไม่ใช่ทีมของลิงยักษ์พูดผิดรีบีแอน Giant Form <laughs> รีบีแอนลิงยักษ์เหรอวะโอ้โหว่านั่นแหละนะครับทำให้กับขัด Giant Form นะครับคีย์บวกสี่แล้วก็บวก เอช พี Attack Defense บวก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ถือว่านำได้ดีนะครับแล้วก็บวกให้กับสีฟ้าด้วยนะ AGL ไทยคีย์บวกสามแล้วก็นำไปแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นผู้นำของสายฟรีที่ ค่อนข้างจะดีนะครับนำแคทนำสีตรงนี้นะครับ สามารถนำมานำลองในด่านของ Ultimate Cat วี ดี ยู ซี ได้นะฮะตรงนี้อ่า แล้วก็สำหรับท่าไม้ตายนะครับนะ Final Spirit Cannon นะครับเป็นการโจมตีแบบ Supreme Damage แล้วก็ทำการ Raising เอ ที เค Defense หนึ่ง turn ก็คือเป็นการเพิ่ม เอ ที เค Defense หนึ่ง turn นะครับเพิ่มพลังโจมตีกับพลังป้องกันประมาณนี้นะครับเป็นเอฟเฟกของการ buff ของตัวเราเองนะครับไม่ใช่เป็นเอฟเฟก debuff ศัตรูนะฮะเป็นการเพิ่ม เอ ที เค Defense ของเราเองนั่นแหละตรงนี้นะครับก็ถ้ามันติดเบิ้ลได้ก็ถือว่าดีนะจะได้ตีแรงขึ้นไปอีกนะฮะ ส่วนสำหรับเรื่องของ passive ของบารักตัวนี้นะครับ passive นะครับเปิดมามีคีบวกสามพร้อมกับบวก เอ ที เค Defense บวก เจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้นนะครับนะแล้วก็เมื่อเจอศัตรูสองตัวหรือมากกว่าเนี่ยบารักทำการบวก เอ ที เค เพิ่ม เจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปอีกนะครับตรงนี้เป็นการ buff สองต่อเลยเมื่อเจอตัวละครสองตัวหรือมากกว่านะครับแล้วก็ถ้าหากว่าบารักเนี่ยมันเจอตัวละครในประเภทของ Wicked Bloodline ก็คือพวกเผ่าพันธุ์ฟรีเซอร์นะครับมันจะทำการบวกคีเพิ่มอีกสามพร้อมกับบวก Attack อีก เจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการบวกถึงสามต่อเลยทีเดียวบวกจาก passive ตั้งต้นบวกกับจากการเจอศัตรูสองตัวหรือมากกว่าแล้วก็สุดท้ายก็คือบวกจากการเจอแคทของ Wicked Bloodline นะครับนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เครียดแค้นประเภทของฟรีเซอร์มากนะขึ้นชื่อเรื่องมาได้อยู่แล้วนะเออก็แค้นพวกตระกูลฟรีเซอร์ธรรมดาตรงนี้นะครับแล้วก็ยังไม่หมดนะฮะจะสามารถกลายร่างเป็นลิงยักษ์ได้นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนร่างได้ถึงสองครั้งเลยในในเกมนะฮะถือว่าดีนะฮะเป็นลิงยักษ์ก็ได้แล้วก็ผมว่ามันตีแรงนะมีความ Attack สูงมากๆตรงนี้เป็นการ buff Attack ที่ค่อนข้างจะดูเยอะมาก buff สามต่ออะนะแต่ว่าต้องเล่นในด่านที่แบบว่าเฉพาะนิดนึงนะเล่นในด่านของพวกฟรีเซอร์อะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็เจอตัวสองตัวด้วยซึ่งผมคิดว่าถ้ามันจะทำให้มันครบทั้งสามต่อทั้งสาม buff เนี่ยมันทำยากนะแต่ก็ถือว่าเป็น passive ที่ดีตรงนี้เพราะว่าอย่างน้อยนี่คือมันยังมี buff เอ ที เค Defense มาให้ไงตั้งต้นถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตรงส่วนของอีกสอง buff ที่เหลือนี่ก็คือไป เล่นกันเอาเองนะครับตรงส่วนของเจอตัวสองตัวหรือมากกว่านี่ค่อนข้างจะเป็นด่านเกี่ยวกับพวกด่าน เอส บี อาร์ อะไรมากกว่านะด่านยาวไม่น่าเจอเนาะตรงนี้นั่นแหละอืมก็ถือว่าค่อนข้างจะทำ ไม่ยากมากไม่ง่ายมากนะครับต้องพึ่งด่านศัตรูนิดนึงด้วยตรงนี้ถึงจะเก่งนะเออก็ประมาณนี้สำหรับ passive นะครับแล้วก็สำหรับการอัพเส้นทางอัพกระดานให้กับบารักตรงนี้นะครับผมก็ขอแนะนำอัพ มันแล้วแต่คนอีกแล้วอ่ะมันคือมันคือแล้วแต่คนอีกแล้วอ่ะตรงเนี้ย <laughs> นะผมเนี่ยอัพเบิลเฉลี่ยกับคินะครับเบิ้ลนำเบิ้ลนำสิบสี่คิอัพตามสิบสองนะครับก็ไม่ได้ห่างกันเลยไม่ได้ห่างกันมากมายแต่ว่ามีความใกล้เคียงกันตรงนี้นะครับเพราะว่าอัพเบิลมาทำไมนะครับอัพเบิลมาเผื่อมันติดเบิ้ลเนี่ยจะได้อ่าเวลามันติดเบิ้ลไม่ตายเนี่ยมันจะได้ buff เอ ที เค Defense เพิ่มไปอีกนะครับประมาณ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้จะได้มันสามารถจะได้ถึกขึ้นไปอีกไงเวลาติดเบิ้ลอะไรก็ตีแรงขึ้นไปอีกได้ตรงนี้ส่วนหลบนี่คือหลบ ห้อยหลบมาหน่อยก็ดีนะครับเผื่อในด่านยาวๆด่านยากๆไงเราใส่ skill off หลบมาหน่อยก็ดีสักเวลสองเวลสามก็ได้ตรงนี้ส่วน category ก็ประมาณหก cat เจ็ด cat เลยนะถือว่า เป็นตัวฟรีที่มี cat เยอะเหมือนกันอ่า Giant Form เพียวไซย่าทีมบาดักทีมบาดักก็อยู่เนี่ยเออเอามาใส่ทีมบาดักได้นะ <laughs> ก็เจ๋งอยู่นะฮะ Get A Power อ่าก็เจ๋งอออัฟซักเกอร์ก็อยู่ด้วยอ่าโกคูแฟมโลคัสวอริเออร์นะฮะ ก็แต่ละ cat นี่คือมันค่อนข้างจะ มันก็ดีนะมีดีอยู่กี่ cat โกคูแฟม cat นี่คือตัวละครมันเยอะมากเกินไปแล้วอ่ะจริงๆนะ <laughs> มันพวกโกคูไงเออ หลักๆก็คือพวกทีมบาดักเกตเอพาวเวอร์ใจแอนฟอร์มของแม่งอะไรนะตรงนี้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะเล่นทีมไหนแล้วแต่เลยตรงนี้แต่ก็ถือว่าเป็นตัวฟรีที่ค่อนข้างจะ เอ่อมีดีใช้ได้นะครับผมว่าไม่ได้กากนะก็เดี๋ยวไปลอง test กันในการเล่นจริงว่ามันจะมีความเก่งกาจขนาดไหนนะครับ damage จะตีแรงเท่าไหนความถึกขนาดไหนแล้วก็จะเก่งถูกใจผมหรือไม่เดี๋ยวมาดูกันก็โอเคนะครับผมไปลุยได้ โอเคนะครับมาได้เวลามาลอง test กันแล้วแหละว่ามันจะ มี damage แค่ไหนนะครับมันจะตีแรงขนาดไหนกันเชียวโดยเราจะมาทำการ test ในด่านยาวก่อนแบบว่า แบบว่าเงื่อนไขไม่ครบ นะครับมีแค่ buff ของตั้งต้นอย่างเดียวเป็น buff แค่ buff ตั้งต้นอย่างเดียวคือ buff เจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียวตรงนี้นะครับไม่ได้เจอศัตรูประเภทวิกเก็ตบัตไลน์แล้วก็ไม่ได้เจอศัตรูสองตัวหรือมากกว่าด้วยตรงนี้นะครับก็จะหมายความว่าบาดักเนี่ยมีแค่ buff เดียวที่ทำงานอยู่ก็คือ buff ของตัวเองนั่นแหละไอ้ buff ตั้งต้นมาแหละนะ buff คีแล้วก็ buff เอ ดี เค Defense เจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แค่แค่ buff เดียวเพียงพอเลยนะก็จะมาดูกันว่ามันจะตี damage ขนาดไหนตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะ โอเคเอาละถึงเวลาแล้วนะฮะมาลิงก์กับบาดัก แอล อาร์ ซะนะฮะตรงนี้ อยู่กลางดีสุดเนาะลิงก์ทำงานอยู่เกือบเต็มนะครับทุกลิงก์นี่คือเวลสี่เวลห้า up นะตรงนี้นะครับอืมก็ มามีแค่ buff เดียวนะฮะ defense มี ห้าหมื่นหกพัน ห้าหมื่นหกพัน defense นี่ก็ถือว่า ถือว่ายังน้อยอยู่สำหรับตัวละครตัวฟรีสมัยนี้นะอืมอาจจะเป็นเพราะว่าทีมผมเนี่ยทีมผู้นำทีมมันนำน้อยหรือเปล่านะมันนำ defense ได้น้อยด้วยแหละตรงนี้นะครับอืมก็เลยอาจจะแบบมี defense น้อย นะแต่ว่ามาขอลอง test damage แล้วกันว่า damage จะขนาดไหนตรงนี้นะครับมาดูดีกว่าว่า มันจะตีแรงขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวมาดูกัน อาจจะแรงไม่ได้มากมายอ่ะมัน buff แค่ buff เดียวอ่ะ <laughs> จะเอาอะไรมากวะ ผมว่าอาจจะตีไม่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 น่าจะถึงสองล้าน up นะประมาณล้านกว่าๆแหละนะฮะ เพราะว่ามันแค่ buff เดียวไงแค่ buff เจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ตั้งต้น buff เดียวอ่ะ ไม่น่ามีอะไรมากเท่าไหร่ ล้านสี่เหรอเฮ้ย โอเคนะ ล้านสี่แค่หนึ่ง buff นะฮะตรงนี้ แค่เป็นแค่การตั้งต้น เอ ที เค Defense เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะล้านสี่นะฮะตรงนี้ ล้านสี่แสน damage นะฮะอื มผมว่าโอเค คือตัวมันเนี่ยเป็นตัวละครเฉพาะทางนะมันต้องเจอพวกฟรีเซอร์ถึงจะเก่งไง มันเอามาเล่นในเฉพาะด่านเลยแหละคือด่านของฟรีเซอร์ แอล อาร์ EZA แหละนะฟรีเซอร์นั่งยานแล้วก็พวกด่านต่างนานาของเช่นด่านอะไร ผมว่าด่านอีเวนท์ที่มันเจอกับพวกฟรีเซอร์จะเหมาะนะครับด่านเก็บเหรียญฟรีเซอร์อะไรเงี้ยจะตัวนี้จะสามารถเล่นได้ดีมากๆตรงนี้นะครับเป็นการตีแรงเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะได้คีเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมล่ะอืมซึ่งล้านสี่แสนสำหรับการเล่นแบบธรรมดาไม่ได้คิดอะไรมากนะไม่ได้ทำการเจอศัตรูสองตัวไม่ได้เจอฟรีเซอร์เนี่ย ก็ถือเป็น damage ที่ค่อนข้างจะโอเคนะตรงนี้ถือว่าแรงในแบบของตัวฟรีสมัยเก่าแหละตรงเนี้ยล้านสี่แสนนี่ถือว่าแรง สำหรับตัวฟรีสมัยเก่ามากๆนะแต่ว่า ถ้าเรามี support ล่ะ นะภายใน turn นี้มี support ด้วยนะครับ support ของโกสามนะฮะตรงนี้ support สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะฮะก็จะมาดูกันว่ามันจะ damage ขนาดไหน นะครับ จะมากกว่ารอบที่แล้วยังไง น่าจะมากกว่าประมาณขึ้นมาเป็นจากล้านสี่เป็นล้านหก ถึงไหมล้านหกประมาณล้านห้าล้านหกเนี่ยผมว่านะ เผลอๆอาจจะล้านเจ็ดเลยก็ว่าได้ถ้าติดเบิ้ล <laughs> มา รอบนี้จะว่าไงฮะ damage ของเขา ล้านเจ็ดเหรอเฮ้ยอันนี้คือตีครั้งแรกนะ ล้านเจ็ดนะฮะ เบิ้ลหรือไม่ไม่เบิ้ลนะอืมเสียดายวะ มัน ผมว่ามันน่าสนใจนะมัน ไม่ได้เจออะไรเลยอ่ะมันเป็นแค่ buff ของมันเองตั้งต้นมันยังตีแรงขนาดล้านเจ็ด ถ้า full buff อาจจะขึ้นประมาณเป็นสองล้าน สองล้านกว่าผมว่าถึงนะตรงเนี้ย โอเคงั้นเดี๋ยวขอไปลอง test แบบว่า full buff แล้วกันนะทั้งเจอฟรีเซอร์ด้วยแล้วก็ทั้ง full buff ด้วยว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับบารักตัวนี้นะครับก็สำหรับการเล่นด่านยาแบบด่านอย่างเงี้ยนะแบบไม่ได้เจออะไรเลยตามเงื่อนไขของมันเป็นแค่ buff อย่างเดียวของมันเองเนี่ยก็ถือว่าตีล้าน up ล้านสี่ล้านห้าถึงล้านเจ็ดโอเคไหม โอเคแต่ไม่ได้รุนแรงถ้าตัวฟรีสมัยนี้ไงไม่ได้เก่งมากของสำหรับเรื่อง damage ขนาดนี้นะไม่ได้เก่งอะไรเท่าไหร่งั้นก็เดี๋ยวขอเวลาไปลอง test แบบ full passive แล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะมันจะตีแรงกว่าจะเดิมยังไงนะ โอเคนะครับผมนะคราวนี้มาลองเล่น test ในด่าน ของ Event Cooler ปกติดีกว่าด่านเก็บเหรียญของมันนั่นเองนะครับก็ตอนนี้คือเจอศัตรูหนึ่งตัวที่เป็นแคทของเวเกตบัตไลน์แล้วตรงนี้ก็เท่ากับว่าบาลักเนี่ยได้ buff มาอีกหนึ่ง buff เป็น buff คีบวกสามกับ เอ ที เค บวก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ นะครับผมนะก็ มา ดูดีกว่าว่ามันจะตีแรงกว่าแต่เดิมยังไงนะครับแต่ว่ารอบนี้บอกไว้ก่อนว่าลิงก์นี่คือลิงก์ทำงานไม่ได้เยอะนะแค่หนึ่งลิงก์เองอะ <laughs> ลิงก์น้อยเพราะว่ามันต้องลิงก์กับพวกบาดักไงพวกบาดักซูเปอร์บาดัก แอล อาร์ จะดีกว่าตรงนี้นะครับอืมเพราะว่าตัวมันเองต้องลิงก์กับพวกตัวละครของชาวไซย่าแบบเพียวไซย่าของพวกทีมมันเองอ่ะทีมบาดักอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเอาไปลิงก์กับพวกโกคูซูเปอร์ไซย่าอะไรเงี้ยโกคูสามโกคู จี ที อย่างเงี้ยมันจะเข้ากันไม่ได้ดีเท่าไหร่ตรงนี้นะครับอย่างที่เห็นเลยว่ามัน ไม่ค่อยเข้ากันเลยนะครับมีแค่ลิงก์เดียวคือลิงก์ของไซย่าโลสักอย่างเลยนะเออ damage ก็คือล้านแปดนะฮะ ล้านแปดแสนนะ ตรงนี้แหละคือมันลิงก์กับลิงก์กับตัวของโกคูสาม จี ที ไงมันเลยมีลิงก์ damage ไม่ได้เยอะเท่าที่ควรนะฮะ ถ้าเมื่อกี้เราลิงก์กับ เอล อาร์ บาดักด้วยนะ น่าจะตีประมาณขึ้นเป็นสองล้าน สองล้านบวกนะฮะ ประมาณสองล้านต้นๆ ไม่ก็สองล้านสี่ สองล้านห้าเลยมั้ง เพราะว่าลิงก์ เอ ที เค มีเยอะจริงนะเว้ย จริงๆ ประมาณผมว่าประมาณสักสองล้านหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวต้องลองดูแหละนะ ตรงเนี้ย ก็เดี๋ยว turn หน้าแหละจะได้ test ดูว่ามันจะตีแรงแค่ไหนกันเชียว เพราะว่า turn หน้าคือเจอศัตรูสองตัวหรือมากกว่า เจอเบเกตบัตไลน์มี support สองตัวนะครับ ลิงก์กับบาดักซูเปอร์ด้วย บอกเลยว่าตรงเนี้ยคือ the best show มาแล้วนะครับ เป็น best show ในคลิปนี้แหละ มา มาครับ บาดัก active ไปเลยครับผม เป็นการ buff เอ ที เค เพิ่มไปอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ เอ ที เค Defense ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะตรงนี้ บอกเลยว่ารอบเนี้ยแรงสุดๆในชีวิตแล้วของบาดักฟ้า EZA นะ บอกเลย แรงแน่นอนไม่ต้องสืบนะครับ โอเค เดี๋ยวเตรียมตัวได้เลยนะฮะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมพูดผิด ผมนึกว่า Active บาดักมันจะ buff เอ ที เค Defense เพิ่ม มันเป็นการ buff แค่ เอ ที เค เฉยๆ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สอง turn ต่างหาก เออ จำผิด จำผิด <laughs> จำผิด โอเค มานะครับ รอบนี้คือ damage มึงเด้งมหาศาลแน่ๆ บอกเลยนะ ต้องแบบ ผมว่าขึ้นเป็นสามล้าน up ก็ไม่แปลกอะไรจริงๆ ผมว่าถึง ถึงด้วยซ้ำอ่ะ เพราะดูดิ rotation อย่างเงี้ย support link support link อะไรเต็มไปหมด โอเคนะฮะ เดี๋ยวเตรียมตัวได้เลยนะฮะ ตรงนี้นะฮะ น่าจะมีเรื่องใช้ได้ เดี๋ยวผีไปก่อนแล้วกัน กันตายไว้ก่อนนะฮะ โอเคนะ มา ลุย ผมว่าแม่งน่าจะโหดน่าดู แต่อย่างเงี้ยมันทำยากไง มันต้องแบบแค่หนึ่ง turn หนึ่ง turn หนึ่งครั้งอะไรเงี้ยในเกมอะนะ เออ มาครับผม สามล้านสี่นะฮะ นี่แหละ แรง แรงมาก เควียงเข้าไป อืม ตี ตีสั้นแต่ตีแรงนะฮะ แล้วเบิ้ลธรรมดาไปเมื่อกี้ เสียดายไม่ได้เบิ้ลไม้ตายนะ อยากเห็นเลยอ่ะ เพราะว่าถ้าเบิ้ลไม้ตายนี่คือมันจะตีแรงก็ถึกไปกว่านี้อีกนะฮะ อืม เสียดายว่ะ นั่นสินะ บาดักนี่คือ defense มันเปิดตั้งต้นมาน้อยก็จริง แต่ว่าถ้าเราได้ตีไม้ตายไปก่อนนะมันจะถึกขึ้นไปอีกเว้ย แต่ว่ามันไม่รู้มันถึกขึ้นขนาดไหนไง เราไม่สามารถดูได้จากการตีไม้ตายไปแล้ว มันดูย้อนหลังไม่ได้อะนี่แหละคือข้อเสียของเกม อยากให้มันอัปเดตระบบแบบว่าดู defense ย้อนหลังได้อะใน turn ที่แล้วมัน defense เท่าไหร่อะไรเงี้ย แบบว่ามันจะขึ้นมาขนาดไหนมันดูไม่ได้ไง สามล้านสี่ damage นะครับเมื่อกี้นะฮะ แต่ว่ามันอยู่ในเกมนี้ค่อนข้างจะทำยากนะ เพราะว่าเงื่อนไขแม่งเยอะเกินไป เงื่อนไขมันเยอะมาก support ก็สองตัวนะเมื่อกี้ เออ แล้วก็ลิงก์ก็ทำงานเกือบเต็มนะ สามล้านสี่มันแรงก็จริง แต่ผมคิดว่ามันอาจจะไปได้ไกลกว่านี้นะ ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า เพราะมันรู้สึกมันจะไปได้แรงกว่านี้ไปอีกนะ แต่ว่ามันก็ได้แค่นี้ปะอันนี้คืออุตส่าห์แบบเต็มที่นะ สามล้านสี่คือ support สองตัวแล้วอะอย่างที่เห็นนะ คือมันทั้ง full link แล้วก็ full rotation แล้วด้วยตรงนี้นะครับ อืม แรงอยู่ แต่พึ่งเงื่อนไขเยอะไปหน่อยนะครับ ก็ถ้าเจอพวกอย่างอย่างอย่างเช่นแบบพวกเจอพวกฟรีเซอร์อย่างเดียวนี่คืออาจจะตีมาลงมาสักสองล้านกว่าๆอย่างเงี้ยสองล้านสาม สองล้านห้าว่านไปนะ แบบว่าเจอแค่เงื่อนไขเดียวของฟรีเซอร์ไม่เอาไม่นับสองตัว เพราะรู้สึกว่าถ้าเอาแค่สองตัวหรือมากกว่าเนี่ยมันจะทำได้ยากกว่าเวลาเจอฟรีเซอร์นะ เพราะว่าตัวละครใน cat ของตระกูลพวก Wicked Bloodline เนี่ยมันก็มีตัวละครที่เป็นศัตรูเยอะนะ ตั้งแต่ด่านอะไรก็แล้วแต่ด่าน เอส วี อาร์ ก็มีนะครับ แต่มีน้อยมากว่า เอส วี อาร์ เนี่ย เออ <laughs> ปกติคือด่านเก็บเหรียญปกติอ่ะมันจะเจอพวกฟรีเซอร์อยู่แล้วเว้ยที่เป็นด่านเก็บเหรียญนะนะตรงนี้นะพวกด่านปกติก็มีเยอะอยู่เหมือนกันไม่ใช่ว่ามีน้อยนะครับ อืม รอบนี้ก็ลิงก์กับเอลบาดักนะตรงนี้ ซึ่งไอตัว Giant Form นี่มันนับเป็นนั่นปะวะ มันนับเป็นประเภท Wicked Bloodline ปะวะเนี่ย น่าจะนับอยู่มั้ง เป็นร่างคูลเลอร์ คูลเลอร์ร่างยักษ์นะ น่าจะนับแหละ นะ โอเค นะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ มันตีแรงก็จริงแต่ทำให้มันตีแรงอ่ะมันทำยากนะ เพราะว่าเงื่อนไขมันเยอะ เออ ปกติคือมัน มัน มันทำได้แค่แบบอย่างน้อยคือสักหนึ่งเงื่อนไขสองเงื่อนไขคือทำยากอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ มันอาจจะแบบว่ายากไปหน่อย ผมว่ามันดูแบบ เหมือนจะเก่งแต่ก็ไม่ได้เก่งมากอะนะ มัน มัน คือมันจำเป็นต้องทำไง มันจำเป็นต้องทำเพราะว่าต้องทำในการเล่น EZA Freezer นะครับ ตรงเนี้ยไม่ได้มีอะไรมากมายในการเล่นจริงเท่าไหร่ล้านเจ็ด มัน มัน มันติดไอ้นั่นปะวะ <laughs> มันติดเงื่อนไขของไอ้นั่นปะวะเนี่ย เงื่อนไขของไอ้ฟรีเซอร์ตระกูลฟรีเซอร์ปะวะไอ้ตัวนี้ รู้สึกมันตีเบากว่าที่คิดนะเนี่ย เอ๊ะ ผมงงเลย เพราะว่านี้คือ เหมือนจะไม่ได้ติดตระกูลฟรีเซอร์หรือเปล่าวะ <laughs> รู้สึกอะ เพราะว่านี้คือ full link ไงนะ แบบลิงก์ไม่ใช่ full link ลิงก์เกือบเต็มอะ เออ รู้สึกว่ามันยังแรงไม่สุดเลยว่ะ ล้านเจ็ดเองเหรอ โอเคก็เดี๋ยวลอง test อีกรอบนึงนะ เป็นรอบหน้า เป็นรอบสุดท้ายแล้วว่ามันจะเป็นยังไง มันจะ โอ้โห นั่นไงกูว่าแล้ว มึงเล่นอย่างนี้เลย นานนมไม่ติดเบิ้ลสักรอบที่กูเล่นมาในชีวิตนี้ แล้วมาติดตอนคลิปรีวิว แล้วมันก็ฆ่าตายไปเลย นั่นไง อดโชว์ดิ คลิปอื่นๆที่ผมอยากให้มันเบิ้ลนะ เวลาอยากให้เบิ้ลไม้ตายอะไรเงี้ย ไม่ยอมเบิ้ลสักทีเบิ้ลแต่ธรรมดาที่อย่างเงี้ยมึงเบิ้ลปิดฉากปิดเกม ทำให้กูต้องปิดคลิปด้วย แม่ง โอเคไม่เป็นไรนะฮะ ช่างหัวแม่งแล้ว ไอ้ห่า <laughs> นี่แหละผมถึงไม่ค่อยอยากเล่นด่านอีเวนต์ปกติไง เพราะมันจบง่ายเกินไป มันตีแรงเกินไปทีมเราอ่ะ อืม ต้องไป test ในด่านพวก Legend โกคูไง แต่เพราะว่าคลิปเนี่ยเป็นคลิปของบาดักฟ้ามันต้องใช้แบบเงื่อนไขของมันด้วย เงื่อนไขในการเจอด่านนู้นด่านนี้ก็ว่าไป ซึ่งแบบ อย่างที่บอกไปว่ามันทำแบบ นะ พึ่งพาศัตรูเยอะเกินไปก็ไม่ดีอ่ะ เออ มันแบบ มันเก่งไหมเหรอผมว่ามันไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่นะฮะถ้าเทียบกับตัวฟรีสมัยสมัยเนี้ยนะสมัยนี้คือตัวฟรีเก่งๆมีเยอะเลย ตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะกลางๆนะธรรมดาไปหน่อยผมว่าตรงนี้ไม่รู้ว่ะ จริงๆนะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้โหดร้ายมากถึงขั้นแบบแม่งว้าวอ่ะแม่งเจ๋งเลยไม่ใช่นะฮะเออมันก็พอโอเคแหละทำมาแบบประดับคลังทำมาเล่นขำๆได้ตรงนี้สามารถนำมาประกอบในพวกทีม Giant Form ทีมบาดักได้อะไรเงี้ยเป็นตัวฟรีกันไปนะครับอืมแต่ว่ามันต้องทำไงมันต้องจะจำเป็นต้องมีเพราะว่าต้องไปเล่นในด่าน EZA Freezer แค่นั้นแหละนะไม่ได้มีอะไรมากเลย นะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปรีวิวของบาดักฟ้าตัวฟรีร่างลิงยักษ์ EZA นะครับนะก็สรุปก็คือ damage เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะฮะแล้วก็ มันจะแรงก็แรงไม่สุดนะถ้าจะให้แรงสุดก็คือต้องพึ่งสถานการณ์มากมายมากๆตรงนี้แล้วก็จำเป็นต้องมีเพราะว่าต้องเล่นในด่านฟรีเซอร์ EZA นะครับถามว่าเก่งไหมไม่ได้เก่งมากแต่พอโอเคนะฮะสำหรับตัวละครสายฟรีนะครับประมาณนี้นะเออเพราะว่า ดูทรงคือผมว่ามันดูทรงตั้งแต่ stat เอ ที เค แหละเพราะว่า stat เอ ที เค นี่คือมันน้อยกว่าตัวฟรี EZA ตัวอื่นๆหลายตัวเหมือนกันนะตรงนี้รู้สึกมันน้อยแปลกๆอ่ะ มันแค่หมื่นสองเองเหรอรู้สึกมันจะควรจะเยอะกว่านี้ป่ะเออหมื่นสองถือว่าน้อยผมว่านะตรงนี้ นั่นแหละก็ โอเคนะครับประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรที่เก่งกาจมากมายเท่าไหร่สำหรับผม นะครับก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถบอกกันมาได้เหมือนเดิมเลยนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับ วู้